สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้พาพี่ๆมาชมสวนผักอีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้คือ ผักกาดขาวเนาะค่ะ อันนี้เพาะไว้เพื่อที่จะเอาไปย้ายเนาะ ย้ายไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้คือผักกาดขาวเนาะ เป็นต้นเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วก็กินได้แล้วนะคะ สวยมาก เขียวสวยมาก ช่วงนี้อากาศยังไม่ร้อนจัดนะคะ ก็จะปลูกผักได้งามเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูแปลงที่ย้ายแล้วนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ไป นี่ค่ะ คือแปลงที่ย้ายมาแล้วเนาะ จะไม่ได้ปลูกติดกันนะคะ จะไม่ปลูกถี่เนาะ เพราะว่าผักกาดขาวจะค่อนข้างต้นใหญ่ จริงๆอาจจะไม่ห่อนะคะ แต่ว่ามันก็จะต้นใหญ่เนาะ ให้ดูแปลงนะคะ แปลงใหญ่มาก นู่นค่ะ สุดนู่นเลย ความกว้างประมาณ ประมาณสองเมตรนะคะ ยาวประมาณสัก หกเจ็ดเมตรเนาะ สิบเมตรได้อยู่ค่ะ ความยาวของแปลงผักเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ย้ายมาแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะพี่ๆ เพราะอากาศมันไม่ได้ร้อนจัดเนาะ แต่ก็ร้อนค่ะวันนี้ ร้อนเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ร้อนจัดมากเนาะ ย้ายมาแล้วสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเก่งจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าเพิ่นงามส่ำใดเนาะ ว่าสวยขนาดไหน จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แปลงนี้คือไฮไลท์เนาะค่ะ สวยมาก ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักอย่างอื่นต่อด้วยนะคะ ไปค่ะ สวยๆเลยค่ะ สะระแหน่สวยๆ ผัก สลัดก็สวย อันนี้ต้นโตแล้วนะคะ ทานได้แล้ว ทางนู้นก็จะเป็นผักกาดหินนะคะ หรือว่าวาซาบิไทยเนาะ นี่ค่ะจะให้ดู เต็มแปลงเลยค่ะ วาซาบิกินแล้วก็หินเนาะค่ะ ขึ้นจมูกวุ่นๆเลยเนาะ โอ้ สลัดสวยๆ ทำอะไรกินดีเนาะนี่เนาะ กินกับลาบก็ได้เนาะค่ะ กินกับลาบ กินเป็นผักจิ้มน้ำพริกก็ได้ กินเป็นเมี่ยงก็ได้ โอ้ สวยมากเลย สลัดสวยๆค่ะ วันนี้น้องแขเอาสลัดสลัดสวยๆมาฝากค่ะ บรรยากาศแดดร่มลมเย็นแล้วค่ะพี่ๆ ลม ดูค่ะ ผักของเรามีทุกอย่างเลยเนาะ กินที่ปลูกปลูกที่กินนะคะ มีทุกอย่างเลย อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะคะ ไม่มีสารเคมีเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเลย อู้สลัดจะอ่อนเนี่ยค่ะ งามๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของน้องเก่งนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาค่ะ ลาไปด้วยสะระแหน่สวยๆเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ